หากมีเธอดูแลหัวใจก็คงจะดีนะ ก็ฉันไม่ได้มีใครที่ไหน ก็มีแค่เธอคนเดียว อยากจะทำอะไรก็มีคนคอยมาแลเลี้ยว ไม่ต้องเหงาแต่เดียว มีคนให้รัก ก็ดีกว่าไม่มีใคร สักคน
ทั้งหมดตรงทำความเคารพ สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
อ้าวค่ะ พร้อมที่จะเรียนแล้วยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วแต่ครูมีเพลงนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนนะคะ ลูกเป็ดไฮโซนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนยืนขึ้นค่ะ ไหนทำตีนเป็ดเร็ว
ตีเป็ด
ตีเป็ด
ปีเป็ด
เอาร้องตามครูนะเป็ดกา กากา
เป็ดอาบน้ำฝักบัว
ถูสบู่ตามตัวอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริงอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริง เอาร้องอีกเร็วสองเที่ยวเร็วเพื่อความพร้อมเอาทำเลย
กากากา เป็ดอาบน้ำฝักบัว ถูสบู่ตามตัวอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริงอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริง
เก่งมากๆค่ะอีกรอบค่ะ
กากากา เป็ดอาบน้ำฝักบัว ถูสบู่ตามตัวอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริงอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริง
ลงค่ะ
มาแล้วนะคะหนึ่งคน
อีกคน
ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอ